Isuzu Highlander Cab โฟร์ สองพันยี่สิบสี่ เปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวเซลแนนพามาดูค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่สนามทดสอบ V-Cross สี่คูณสี่ ของตีเพชรนะคะ รถคันด้านหลังของแนนนะคะ เป็นรุ่นยกสูงนะคะ เป็น สี่ ประตูตัวใหม่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเปลี่ยนใหม่หมดยกชุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟด้านหน้านะคะ ตัวกันชนด้านหน้าเขาตัดเขี้ยวออกเนาะ พร้อมตัวรังผึ้งนะคะ เปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้าใหม่ยกคันเลยค่ะ ตัวไฟ Daylight นะคะ จะวางอยู่บนกรอบไฟนะคะ แตกต่างจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่อยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้ตัวจัดวางตัวกรอบไฟตัดหมอก ส่วนตัวล้อนะคะ ตัวล้อเขาก็จะมีขนาดขอบ สิบแปด ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ สิบแปด ลายใหม่นะคะ เป็นยางบิสโตนนะคะ แบบเดิมเลย ไปดูไฟท้ายด้านหลังกัน ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเกรด M นะ เขาจะมีโลโก้บอกสัญลักษณ์รุ่นของแต่ละรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้จัดไฟท้ายเป็นกรอบแบ่งส่วน สาม ส่วนเลยค่ะทุกคน ไฟเบรกไฟเลี้ยวเนาะ ตัวนี้เปลี่ยนดีไซน์แตกต่างจากปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมตัวฝาท้ายที่มีลักษณะดีไซน์นูนขึ้น มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ตัวฝาท้ายด้านหลังนะคะ พร้อมตัวระบบสายชาร์จด้านในห้องโดยสารตอนที่สองนะคะ เปลี่ยนจากสาย ยู เอส บี นะคะ เป็นตัว Type C ค่ะ นี่ พร้อมตัวลายเบาะใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย เดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวแนนอธิบายด้านหน้านิดนึง <laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะทุกคน พร้อมตัวระบบตัวจอนะคะ ขนาด เก้า นิ้ว ดีไซน์ใหม่นะคะ ไม่ได้เหมือนเดิมของตัว สองพันยี่สิบสาม นะ ตัวนี้ยกชุดใหม่หมดเลยค่ะ เป็นปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงหน้าจอเลยค่ะทุกคน พร้อมแอร์แยกฝั่งเหมือนเดิมเนาะ Paddle Shift อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ มีให้มาพร้อมเลยทุกคน แล้วก็ตัว Air Dart นะคะ ตัวนี้เป็นระบบตัวท็อปก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนรอบคันเนาะ แล้วก็ตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัว Type C นะคะ เสียบสายชาร์จแบบนี้เลยค่ะทุกคนที่จุดบุหรี่ เป็นยังไงบ้างชอบแบบไหน เดี๋ยวพามาดูรอบคัน สรุปรวมนิดนึง ลูกค้าเลือกได้นะ ระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ตอนนี้เซลแนนมีรถให้นะ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีรถให้เหมือนกัน เลือกมาได้เลยค่ะ ชอบปีอะไรมากกว่ากันค่ะ วันนี้ขอตัวแล้วค่ะ